สวัสดีครับ มาอัปเดตพอร์ตการลงทุนกันนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคมปี 2025 นะครับ 17:58 นาทีนะฮะ มาก่อน 18:30 เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็น volume การซื้อขายแน่นอนนะฮะ อันนี้ผมขอ ย้อนมาให้ดูเลยนะครับว่านี่ฮะ ตอนเช้าสายๆนะครับ ผมกดดูของตัวเองนะฮะ นี่ฮะมันเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับ จากเดิม 7.58 เมื่อวันเสาร์ช่วงบ่ายๆนะฮะ วันอาทิตย์แล้วก็วันนี้วันจันทร์นะ ผ่านไปแค่ ยังไม่ถึง 2 วันนะฮะ ก็มาเป็น 7.59 แล้ว นั่นก็คือเพิ่มมา 10 คนนะฮะ ก็เลยต้องมาตอบแทนเพื่อนๆ แต่จริงๆอ่ะผมจะทำคลิปอยู่แล้วนะฮะ แต่อยากจะมาบอกว่าเนี่ยต้องขอบคุณนะฮะที่ติดตามกันนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเทคนิคหรืออะไรนะครับที่ผมใช้โอเค ถ้ามันเป็นประโยชน์ก็ Copy กันได้เลยฮะ ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ โน้ตบุ๊กไปที่ Google Sheet นะฮะ แล้วก็มือถือ Streaming นะครับ เหมือนเดิม มาดูหน้า Summary นะครับ Summary จะเห็นว่าไปลบมากสุดที่ลบ 17.11 จุดนะฮะ แล้วก็บวกมากสุด 0.81 นะฮะ ยังไม่ถึง 1 เลยนะครับ ไม่เต็มใจบวกด้วยนะครับ ช่วงเช้านิดนึงแล้วหลังจากนั้นก็ ลงมาเป็นเส้นตรงเลยฮะนะครับ ช่วงบ่ายนี่ลงมากสุดเลยฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าลงเพราะอะไร แต่โอเคมันขึ้นมา หลายวันแล้วอะนะฮะ เป็นสัปดาห์ 2 สัปดาห์แล้วลงก็ไม่แปลกนะครับ แล้วก็มูลค่าการซื้อขายก็คือ 39,000 ล้านนะครับ แล้วก็ไปปิดที่ลบ 17.11 โอ้ ปิด ราคาต่ำสุดของวันเลยนะฮะ อันนี้เพิ่งเห็นนะ 1242 นะครับ ไม่รู้จะได้ยินเสียงข้างนอกหรือเปล่า เสียงรถหวอนะฮะ โอเคไม่เป็นไรนะฮะ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกจักๆเลยนะครับ ไปดู Watch List นะฮะ Watch List เหมือนเดิมนะครับ มี SCB นะฮะ นี่ SCB แล้วก็ผมก็จะคอยดูการบินไทยด้วยนะฮะ เพราะว่าอยากรู้นักว่ามันขึ้นมาด้วย free float ต่ำขนาดนี้นะฮะพันกว่าล้านหุ้นคิดเป็น เขาบอก 6% ของหุ้นทั้งหมด เพราะว่าหุ้นที่เพิ่มทุนหรือ หุ้นอันเดิมที่เป็น ของเจ้าหนี้นะฮะ ที่แปลงหนี้เป็นทุนเนี่ยเขาติด Silent Period เนาะนะฮะ 6 เดือนยังไม่สามารถซื้อขายได้ เพราะฉะนั้น มันก็มีหุ้นที่เป็น free float ก็คือ 6% เนี่ยแหละนะครับ เอามาซื้อขายแน่นอนฮะ ผมไม่รู้นะรายใหญ่กองทุนหรือรายสถาบันก็ล่ากันไปนะฮะ ก็ล่ากันไปที่เขาเรียกว่า corner นะฮะ corner ก็คือทำให้จนมุมอ่ะนะฮะ เพราะมันมีอยู่นิดเดียวไล่ต้อนจนจนมุมนะครับ อ่ะแล้วพอมันถึงจุดจุดหนึ่งเขามองว่า โอเค พวกนี้เขาทำตั้งแต่ราคาล่าสุดตอนที่ปิดเมื่อไม่รู้กี่ปีก่อนนะ 2 บาทกว่าๆใช่ไหมฮะ ผมไม่แน่ใจนะ เปิดมาก็ 10 กว่าบาทเลยใช่ไหมไปต่ำที่ 8.55 ต่ำสุด 8.55 ยังกำไรเลยนะ เทียบกับ 2 บาทนะ ตอนนี้ไป 19.4 อ่ะ นะฮะ ที่ไฮเมื่อวันก่อนนะ ตอนนี้ลงมาเท่าไหร่ก็ไม่แปลก เพราะยังไงก็ได้กำไรอยู่แล้ว กำไรมากกำไรน้อยแค่นั้นเองนะฮะ ใครเข้าไปนี่ก็คุณเข้าไป 2-3 วันก่อนนี่ก็เป็นฐานให้เขาเหยียบนะครับ ดอยสวยๆเลยนะครับ วิวสวยเลย อ่ะโอเคมาที่ SCB ดีกว่านะฮะ SCB ตรงนี้นะครับ ลงไปลบ 1.5 ก็คือ 3 ช่องตีซะ 1.15% นะฮะ แล้วก็ DR ผมไม่มีแล้ว FU มันขึ้นมา 1 ช่องแต่ผมไปตั้งรับต่ำกว่านี้นะ TTB ก็ไม่มีนะฮะ เพิ่งไปตั้ง 1.90 ลงมาไม่ถึงก็ช่างมันไม่ได้สนใจอะไรนะฮะ DR ของจีนก็กลับมา นั่นนิดหน่อยก็ช่างมันนะฮะไม่ได้สนใจนะครับอ้าวโอเค งั้นไปดูที่ portfolio นะครับ portfolio กลางมาก่อนนะฮะ portfolio เดี๋ยวผมจะให้ดูกับ desktop ที่ Google Sheet ไปพร้อมๆกันนะฮะ จะสังเกตตรงนี้ที่เป็นราคาต่อหุ้นไม่ลงตัวก็คือผมยุบมาแล้วนะฮะ นั่นก็คือก่อนที่จะ ขายนะฮะ นั่นก็คือ ก่อนหน้านี้ผมมีจากวันศุกร์ติดมา 4,500 หุ้นครับนะฮะ แล้วผมก็ไปได้นะช่วงเช้าจากการตั้งล่วงหน้าไว้เนี่ย ที่ราคา 130 นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะฮะ ให้ดูประวัติเวอร์ชันนะฮะ จะได้รู้ด้วยว่าการใช้ Google Sheet มันดียังไงนะฮะ วันที่ 18 นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเพราะฉะนั้นผมไปวันที่ 17 ตอนตี 1นะครับ วันเวลาก่อนเทรดนะฮะ ให้ดูแค่ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ 4,500 นะครับ แล้วผมก็อย่างที่บอกว่าตั้งสามเหลี่ยมไว้นะครับ 130 2,000 หุ้น 129.5 4,500 129 7,000 128.5 10,000 ถ้าได้หมดก็คือ 3 ล้านเฉลี่ย 128.96 ที่ผมบอกไว้นะฮะ แล้วก็ผมก็ไปตั้งขายตามนี้ 132 กับ 132.5 แต่ไม่เป็นไรฮะ วันนี้มันมาไม่ถึงมันมาถึงแค่ 131.5 นิดหนึ่งนะฮะ ซึ่งจริงๆ 131.5 ผมขายไปแล้ว 4,500 มันก็เลยโล่งอ่ะ เวลาคุณเล่นเทรดอย่างเงี้ย มันก็เลยโล่ง คราวนี้ ผมจะบอกว่า กลับมาดูที่มือถือสตรีมมิ่งนะฮะ ที่ฝั่ง buy เนี่ยมันเริ่มก่อนที่ 2,000 ช่วงเช้านะฮะ 2,000 ก็คืออะไรอันนี้เลยฮะ 130 นะฮะ นะครับ ดูตามไปนะ 2,000 เสร็จ พอได้ 2,000 ปุ๊บนะฮะ เพราะฉะนั้นเหลืออีก 8,000 นะครับ จากยอดรวมเรายังไม่ดู 2,000 ปุ๊บ ผมไปตั้งเลย 2 ช่อง ผมเคยบอกแล้วนะฮะ ผมคิดของผมมาเองว่าถ้า SCB อ่ะมันจะห่างกัน 2 ช่องในกรณีทั่วๆไป แต่ถ้ามันอืดๆน่ะอาจเอา 1 ช่องก็ได้นะฮะ แต่อันนี้อยู่ในสถานการณ์ทั่วๆไปนะครับ ก็คือ 2 ช่อง ได้เท่าไหร่นะ ได้ 130 เพราะฉะนั้น ผมตั้ง sell ที่ 131 ครับ ก็ 2,000 เหมือนกันปึ๊บ ประจวบเหมาะเคาะดีนะฮะ มันก็ขายได้นะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้ฮะ ก็นี่ฮะ ผมรับมาใช่ไหม130 ที่บอกไว้นะฮะ แล้วผมรีบไปตั้ง 131 นะฮะ สุดท้ายมันก็มาถึงนะ น่าจะช่วงสายๆหรือไงเนี่ยนะฮะ 131 ปุ๊บ ผมก็เลยขายได้ตามที่ ให้ดูในมือถือนะ เรียบร้อยไป คราวนี้เหมือนกับว่ามันก็จะย้อนกลับมาแล้วนะฮะ เพราะว่าถ้าดูกราฟอย่างที่เห็นก็คือมันมีแรงไหลกลับมานะฮะ เพราะฉะนั้นกลับไปดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะหายไปแล้วนะครับ ได้มา 2,000 ขายไป 2,000 มันก็เหลือ 4,500 เหมือนเดิม คราวนี้ผมก็ไปตั้งรับ 130 อีกครั้งหนึ่งราคาเดิมนะฮะ ผมจะห่าง 2 ช่องนะ ประมาณนี้ราคาเดิมปุ๊บ ผมก็ได้ฮะ มันก็อยู่ในไอ้ 8,000 ที่เหลือเนี่ยแหละนะฮะ ผมก็ได้เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมฮะ ไปตั้งขายที่ 131 นะฮะ แต่คราวนี้มันไม่ไปละ มันไม่มีแรงไปละ สุดท้ายนะฮะ อันนี้ไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ไม่มีแล้ว สุดท้ายมันก็ จะปิดตลาดนะฮะ ไปไปมามาตอนแรกมันก็ปิด 129.5 กับ 129 ถ้า 129 นี้ผมจะได้เยอะเลย แต่ถ้ามัน 129 จริงเนี่ยนะครับ ผมจะเอาออก เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่า 2 อันนี้ได้ ไปด้วยนะ มันจะกลายเป็นหมื่นกว่าหุ้น ซึ่งมันเยอะเกินไปนะฮะ ผมมองว่ามันเยอะเกินไป แต่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ สุดท้ายมันก็มีแรงรับมานะฮะ มันเป็นอย่างเงี้ยถือว่าโอเคนะฮะ สุดท้าย 129 แล้วผมไปใส่ตรงนี้ 2,500 ใส่ราคาที่เป็น เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนนะ ใส่ราคาซื้อที่เป็น ATC เนี่ยฮะ ATC 2,500 ก็ M Mat นะฮะ 2,500 นั่นก็คือได้ 129.5 บวกกับ 4,500 นี่ผมไม่เปลี่ยนเนาะ 4567 นะครับ 7,000 นะครับ ทั้งหลายทั้งแหล่ก็คือได้ 7,000 ซึ่ง 7,000 ไปรวมกับ 130 ที่ผมได้ เป็นไม้ที่2นะฮะก็จะเป็น 8,000 นะฮะเพราะฉะนั้นกลับคืนไปนะฮะ 8,000 บวก 4,500 นะครับก็จะได้เท่าไหร่8 9 10 11 12 12,500 นะฮะ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ปุ๊บนี่ฮะ 4,500 ยังอยู่นะที่ผมบอกได้ 1,000 นะฮะ แล้ว 7,000 ก็คือ 2,500 ที่เป็น ATC บวกกับ 4,500 ที่ตั้งไว้นะฮะ 12,500 โอเคตามนี้เป๊ะนะฮะอย่างที่บอกนะครับ มันก็จะฉุด ไอ้ต้นทุนเดิมอ่ะนะครับ130ตอนแรก130กว่าด้วยซ้ำไปเพราะว่าได้ 2,000 จาก130มาขายที่131ใช่ไหม ลงไปอีกนะฮะก็เลยได้ต้นทุนใหม่เป็น 129.95 ตีซะ130นะฮะรวมค่าธรรมเนียมแล้วนะฮะค่าธรรมเนียมนะครับ ปิดที่ 129.5 ก็คือลงไปแค่1ช่องคิดเป็น 0.35% หรือ 5,600 นะฮะถือว่าน้อยมากกับต้นทุนรวมก็คือ 1,600,000 นะฮะ แล้ววิธีการของผมก็คือ อันนี้ได้เสร็จแล้วผมไปตั้งแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยว อันนี้จากราคาปิดล้วนๆนะครับ 7,000 หุ้นผมก็ดูว่าจะตั้งขายเท่าไหร่บ้างนะฮะที่ 129.5 ผมดูแล้วเอ้ย1ช่องก่อนละกันนะฮะ กระจายออกไป1ช่องนั่นก็คือ ใส่ไว้ 1,000 ที่130นะฮะวิธีการของผมนะฮะใครจะลอกเลียนแบบได้เลยนะฮะแล้วก็เหลืออีก 6,000 ผมก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากก็ครึ่งๆ 3,000 ที่ 130.5 ซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วนะ2ช่องนะฮะจาก 129.5 ก็เป็น 130.5 แต่ไม่ใส่หมดเอาดีกว่ามองว่าเฮ้ยมันต้องมีแรงมากไปกว่านั้นนะถ้ามันกลับมา ก็เป็น3ช่องก็คือที่เหลือ 3,000 เพราะฉะนั้นนี่ฮะผมก็ตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตั้งเรียบร้อยแล้วในที่นี้คือ ตั้งหลังจากเวลา 17:05 น.นะฮะนะครับ ผมให้ดูนะฮะ ผมให้ดูอันนี้ที่ผมตั้งนะครับ นี่ครับ 17:07 นะฮะ แล้วก็ กลางอ๋อมันกลางได้แค่นี้ นี่ฮะ 17:07 นะครับที่131นะฮะ แล้วก็นี่ฮะ 17:07 ที่ 130.5 3,000 นะฮะสรุปก็คืออย่างที่ผมบอก130ที่ 1,000 130.5 ที่ 3,000 131 ที่ 3,000 นะ รวมแล้วคือ 7,000 นะฮะ แล้วดูเวลาให้ดีนะครับ 17:07 จริงๆมัน 17:05 เป็นต้นไปแหละนะฮะคุณตั้งนาฬิกาไว้เลยนะฮะถามว่าทำไมนะครับพอ 16:40 เนี่ยมันปิด เป็น off hour เสร็จ ไม่ว่ามันจะปิด 16 35 39 หรืออะไรก็แล้วแต่ พอตลาดปิดแล้วคุณจะส่งคำสั่งไม่ได้นะฮะคุณไปลองดูนะครับ ส่งคำสั่งไม่ได้เลยไล่มาเรื่อยๆ 16 40 41 42 จนถึง 17 ก็ยังไม่ได้นะฮะ 17.05 เป็นจุดเริ่มต้นที่สามารถส่งคำสั่งได้ แต่ก็ไม่รับประกันเพราะมันเป็นจุดเริ่มต้น คุณต้องดูว่า พอร์ตคุณเนี่ยมันมีการ settlement นู่นนี่นั่นอะไรหรือยังนะฮะ พอมันมีการ settlement ได้แล้วเนี่ย line available มันกลับมาที่ ราคาปกติเนี่ย นะฮะแต่ผมขอปิด line กับ account ไว้นะ นั่นแหละ มันถึงเวลาที่คุณจะสามารถส่งคำสั่งออฟไลน์ได้ แล้วมันก็จะไปอยู่ในคิวแรกๆ เมื่อถึงวันรุ่งขึ้นตอน9โมง30 เมื่อเวลาตลาดรับคำสั่งคุณจะเห็นไหม9โมง30 เป้งเนี่ย พวกออเดอร์ต่างๆ ราคาต่างๆ มันก็จะพริบนะฮะกระพริบเข้ามานะครับ นั่นแหละฮะช่วงเวลานั้นนะครับ โอเค อันนี้เหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วดูนะฮะ ต้นทุนตีซะ130ละกัน ปิดที่ 129.51 ช่อง ถ้ามันกลับไปที่ เนี่ยเฉลี่ย 131.22 นะ ซึ่งก็ไม่ได้เยอะไปเท่าไหร่นะฮะ ก็บาทกว่าๆเองนะฮะ ผมก็จะได้กำไรเป็นหมื่นเลยนะฮะ นะครับ ลองดูนะฮะ 131.22 131.22 ขอนานหน่อยนะฮะ อันนี้ฮะ 15,000เลยนะครับ โอเคนะฮะ เข้าใจตรงกันนะครับ ก็เป็นไปตามนี้เนาะคราวนี้ผมก็จะปิดตรงนี้แล้วนะ ให้ดู deal summary แล้วนะฮะ buy 10,000 รวมแล้ว แล้วก็ sell ไปตอนครั้งแรกนะฮะนะครับ แต่ยังไงไงคุณจะสังเกตเห็นว่า buy ผม 129.6 sell 131 นะฮะ buy ที่ราคาต่ำ sell ที่ราคาสูงนะฮะ โอเค คราวนี้ไปดู portfolio นะครับ portfolio ก็นี่เลยฮะ ตามนี้นะครับ อันนี้เลยครับ unrealized ก็คือติดลบ 3,500 หรือ 0.22% นะฮะ ได้กำไรมาจาก อันนี้กำไรมาจากอะไรนะฮะกำไรมาจากที่ผมบอกว่ารับ 130 ที่ 2,000 ไปขาย 131 ที่ 2,000 นะฮะ โอเค อย่างน้อยก็มีติดกระเป๋าเนี่ย คุณต้องเทรดนะฮะ การเทรดมันจะทำให้ 1 เงินสดคุณจะได้คืนมา แล้วก็เพื่อเอาเงินนั้นไปตั้งรับในราคาที่ต่ำลง มันไม่ใช่ว่า ทั้งหลายทั้งมวลที่คุณลงไปแล้วมันอยู่ในต้นทุนที่เป็น ตัวหุ้นอิงกับราคาขึ้นลงตลอด อย่างนั้นคุณจะไม่ได้เงินสดนะฮะ เพื่อเก็บในกระเป๋านะฮะ เล่นเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคนะฮะ คราวนี้ ถ้าอย่างนั้นผม ไปต่อเลยนะ TTB นี่ฮะผมตั้งไว้ 1.90 มันไปปิดเท่าไหร่เอ่ย มันไปปิดที่ 1.93 ก็ไม่เป็นไรไม่สนใจนะฮะไม่ได้สนใจอะไรนะฮะ FU ก็ไม่มีของแล้วขายไปนะฮะ เมื่อวันศุกร์ได้กำไรนิดหน่อยนะฮะยังดี ต่อไปมาดูที่ แดชบอร์ดกันครับ แดชบอร์ดนะฮะประจำวันจันทร์ที่ 18 สิงหาคมปี 2025 นะครับเงินในส่วนของสตรีมมิ่ง ได้กำไรเหลือ 398,878 นะฮะจาก 400,000 หน่อยๆนะฮะก็ไม่เป็นไรเรื่องปกตินะฮะเพราะว่า หุ้นมันย่อลงนะฮะ คราวนี้ในดามผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะฮะก็เป็นตัวเลขค้างๆแล้วก็ รอ หยวนต้าที่เป็นสตรีมมิ่งที่เล่น DR อีกบัญชีหนึ่งนะฮะอันนี้ติดลบ 3,800 แต่ผมให้ดูแล้วกันว่า ตอนนี้ผมรอเงินปันผลที่บอกว่า 2.568 มันกลายเป็นว่าลดลงล่าสุด 2.3392 กลายเป็นว่าผมจะติดลบเป็น 11,000 นะครับเนี่ยฮะจาก 3,000 กลายเป็นว่าผมจะติดลบเพิ่มขึ้นลบ 7,000 นะฮะ โอเคไม่เป็นไรนะครับแต่ คือไม่น่าเลยอะแต่ก็ทำให้เรารับรู้ว่าผมไปเล่นต่างประเทศหรืออะไรสุดท้ายก็ไม่ได้กำไรนะ <laughs> ขาดทุนด้วยซ้ำไปนะฮะอ่ะมาดู 6 หลักสุดท้ายนะครับ 740488 นะครับเมื่อวันศุกร์เท่าไหร่นะครับที่ผมบอก26มันไฮนะฮะ มัน748ใช่ไหมมันหายไป ก็คือประมาณ 8,000 นะฮะ นะครับ ก็จากการลดลงนะฮะก็ไม่เป็นไรนะ ยังชิวๆได้นะฮะแล้วก็ระยะยาวลบ 8.48% นะฮะยังชิวๆนะฮะ โอเคเงินที่เป็นดอกเบี้ยเงินฝากในดามก็เพิ่มขึ้นมานะฮะผมเอา 100,000 เข้าไปนะฮะตามนี้นะครับ โอเคงั้นต่อไปมาดูกราฟการลงทุนกันครับ อันนี้กราฟการลงทุนนะฮะอย่างที่ให้ดูนะฮะอันนี้ตกลงไปนิดนึงนะครับตรงนี้นะฮะ โอเคล่าสุดนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปตรงนี้นะฮะ752ใช่ไหมยังทำไม่ได้แต่ก็ยังเป็น26มันไฮอยู่นะครับแม้ว่าจะลดลงมา740แล้วก็ตามนะครับแต่ใจจริงอยาก เบรกไอ้ตรงนี้ให้ได้นะครับ752นะฮะ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับโอเคก็เอามาฝากกันแค่นี้นะฮะก็คือกลยุทธ์ของผมนะฮะไม่ว่าจะขาขึ้นหรือขาลงหรืออะไรนะฮะผมจะตั้งรับเป็นสามเหลี่ยมหรือพีระมิดนะฮะเพื่อที่ว่าพอลงมาลึกๆเราก็จะได้ทุนเฉลี่ยที่ต่ำลงนะฮะแล้วสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การตั้งขายนะฮะแน่นอนมันคือการเข้าคิวในทางอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ถ้าเราตั้งขายเร็วมันก็ไปอยู่ในคิวแรกๆนะฮะเมื่อมีคำสั่งซื้อไป มันก็จะถึงคิวเราเร็วๆแล้วเราก็จะขายได้และขายได้เสร็จเราก็ต้องรีบเร่ง เพื่อไปตั้งซื้อในราคาที่เราต้องการเร็วๆเพื่อให้ได้คิวต้นๆ เช่นกันนะฮะของผมเป็นแค่นี้นะครับโอเคครับแล้ว กลับมาพบกันใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ